เนื่องจากวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของขาวผ่องนะครับ ก็เลยเอามาจะมาเล่า ประวัติขาวผ่องซะหน่อยว่าเจอเขายังไงนะ เห็นเขาร่าเริงทุกวันนี้อากาศเมื่อก่อนเขาก็ไม่ธรรมดานะ เริ่มจากวันนี้เลยครับ เป็นวันที่ จ้างเขามายิงยาสลบแม่แมวคุณยาย อันนี้คือยิงแล้วนะ แต่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ <coughs> ตอน 3:30 นะครับ ตอนนั้น วันนั้นตัวเล็กกำลังรอผ่าตัด ก็ อึเหลว เลอะเต็มตัวผมก็เลยตื่นขึ้นมาเนาะเขาร้องก็ตื่นมาเช็ดตัวอยู่ ปรากฏว่าได้ยินเสียงลูกแมวเสียงแมวกับหมากัดกันเนาะกัดนี่ก็เลยไปดูที่หน้าต่างก็เห็น ก้อนขาวๆตัวเล็กๆกำลังกระโดดขึ้นกำแพงแล้วหมาตกลงมาหมาก็กัดกระโดดหนีหมาก็กัดหมา3ตัวนะครับ แล้วก็เห็นเหล่วิ่งกรูเข้าไปไล่หมาให้ แล้วก็แบบพ้นจาก หน้าต่างห้องผมไปก็เห็นแค่นั้นผมก็วิ่งลงไปดูนะครับก็ปรากฏว่า ไปเจอขาวผ่อง โดนหมากัดนะครับมีรอยแผล หลายรูเหมือนกันก็เลยจับเขาไว้ในตะกร้าก่อน รอเนี่ย จะพาไปหาหมอพร้อมคุณแม่คุณยาย เนี่ยก็พามาฝากคุณหมอที่คลินิกนะครับตอนแรกก็ดูเหมือนเขาเดินได้นะแบบเดินค่อมๆแล้วก็ เลยฝากคุณหมอดูอาการไว้ก่อนเพราะว่า วันรุ่งขึ้นนะครับต้องพาตัวเล็กไปผ่าตัด ก็เลยฝากคุณหมอไว้ พอวันพฤหัสก็พาตัวเล็กไปผ่าตัดนะครับแล้วก็ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดก่อนเนาะ แล้วพอวัน อาทิตย์ก็ไปรับขาวพองกลับมานะครับทีแรกหมอก็บอกว่าเขาเหมือนจะฉี่ได้อึได้ แต่ว่าผมมาสังเกตดูดีๆนะว่าทำไมท้องเขาป่องจัง แล้วแข็งด้วยก็เลยแบบ ดูแล้วไม่แน่ไม่โอเคละก็เลยพาไปที่จุฬานะครับวันเช้าวันจันทร์ พาไปหาหมอที่จุฬาก็หมอก็เอ็กซเรย์ให้ปรากฏว่ามีน้ำปัสสาวะเต็มท้องแล้วก็อึนะครับที่ท้องป่อง ก็เอ็กซเรย์มาว่าเชิงกรานหัก ก็พากันไปหาหมอศัลยกรรมต่อคุณหมอก็บีบฉี่ให้แล้วก็อึออกมาเต็มเลย แล้วก็แนะนำว่าต้องบีบฉี่ทุกๆ 4-6 ชั่วโมง ด้วยความที่เป็นแมวเด็กนะครับก็คือกระเพาะปัสสาวะเขาจะเต็มง่ายต้องบีบบ่อยๆถ้าเป็นแมวโตจะบีบห่างได้หน่อยแต่เป็นแมวเด็กกระเพาะเต็มง่าย ปรากฏว่าวันนั้นก็แย่เลยนะครับเพราะว่า เพิ่งผ่าตัดให้ตัวเล็กไป 18,000 แล้วก็ซื้ออาหารพักฟื้นมา แล้วก็มาจ่ายค่าของ ขาวผ่องวันนั้นอ่ะ 1,900 นะครับก็เหลือเงินอยู่ประมาณ 700-800 นี่แหละ คือได้เงินจาก FC ที่ช่วยมานะครับของเคส ตัวเล็กเหลือมาถึงขาวผ่อง แล้วก็ผมก็โทรไปหาแม่เกียงนะโทรไลน์แต่ว่าแกไม่ได้รับ บังเอิญตอน 2 ทุ่มกลับมาแกโทรกลับมาช่วง 2 ทุ่มกว่าๆนะครับก็ผมก็เล่าให้แกฟังแกก็ได้ยินเสียงขาวผ่องร้องนะ แม่เกียงก็เลยบอกว่าสงสัยน้องเขาจะเจ็บ แมวที่ เชิงกรานหักอ่ะเขาฉี่เองไม่ได้นะต้องบีบให้เขานะอันตรายถึงตายได้เลย แกก็ถามผมมีเงินไหมผมก็บอกว่ามีอยู่ประมาณ 700-800 น่ะ งั้นแกก็เลยว่าเดี๋ยวแม่โอนไปช่วยแกก็โอนมาให้ 1,000 นะครับ ผมก็ เลยได้พาขาวผ่องไปที่โรงพยาบาลสัตว์นัมเบอร์วันตรงราม2ให้เขาบีบฉี่ให้ เขาคิด280หรือ300นี่แหละ แล้วก็ผมก็เล่าให้เขาฟังเขาก็บอกว่าถ้างั้นก็ระหว่างเนี้ยก็มาพามาฉีดก่อนเขาจะ มาบีบที่นี่ก่อนแล้วเขาก็จะคิดค่าเหมาเป็นราคาเหมาให้วันละ450 บาท แต่ถ้าเอาแผ่นซับไปเองก็420ผมก็ เลยพาไปนะครับ2 วันให้เขาบีบให้แล้วเขาก็สอนผมด้วยนะก็คือคุณหมอให้ผมลองบีบดูก่อนนะครับลองบีบสักพักหนึ่งถ้าไม่ได้จริงคุณหมอก็บีบให้ ก็เป็นอย่างเงี้ย อยู่2 วัน จนวันที่2นะครับผมก็พยายามบีบช่วงเย็นนะครับก่อนที่จะพาไปหาหมอทุกเย็นผมจะลองบีบดูก่อนปรากฏว่าวันนั้นวันที่2มันบีบได้พอดี ดีใจมากเลยก็เลยบีบเองมาตลอด รอดไป
มาแบบบีพีก่อน มันจะได้หมดภาระไป จะได้ทำอย่างอื่นได้ครับ ขาวผ่องก็หยอดหมัดแล้วนะครับแต่หมัดเขายังไม่หมด เมื่อวานก็เลยมานั่งคีบออกให้ นี่มะขามเนี่ย มาแบบบีพีก่อน มันจะได้หมดภาระไป จะได้ทำอย่างอื่นได้ครับ ต้องลุ้นนะครับบีบฉี่เขาแต่ละทีว่าจะออกไม่ออก ท่าเขาผมก็ไม่รู้ว่าท่ามาตรฐานยังไงแต่ผมถนัดแบบนี้นะ อย่า มะขาม ปืนฉีดน้ำมาแล้วปืนฉีดน้ำมาแล้ว บางครั้งผมเหมือนว่าจับโดนแต่ผมไม่กล้าบีบไงแบบไม่กล้าลงน้ำหนัก ก็เลยอ๋อบางครั้งก็ไปมื้อถัดไปก็ได้มันอยู่ที่การกินน้ำของเขาด้วย
น่าจะมีนัดผ่าตัดได้แล้วนะครับรอบนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นัดวันที่จะมาผ่าแล้วก็ประเมินราคาค่าผ่านะครับ นี่ ก็ร้องอีกแล้ว เมื่อกี้ร้องมาบนแท็กซี่ต้องเอามือลูบหัวเขา โอ้ ครับ วันนี้มาช้าไปนิดนึงนะครับ มาถึง 6:30 ได้คิวที่ 21 เป็นแต้มเขานะ แถวหน้าผาก
ขาวผ่องก็ไปผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณหมอก็นัดวันที่ 14 ก็คือวันเสาร์นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็เป็นคิวของตัวเล็กที่จะไปหาหมออีกนะครับ หมอก็จะดูการเดิน อาจจะ ว่าจะใส่เฝือกอีกไหม หรือจะถอดออกให้นะครับ เขาก็เดินดีขึ้นนะครับ ขาวผ่องคุณหมอก็บอกว่าถ้าตัด กระดูกส่วนที่แตกออกแล้วก็น่าจะเจ็บปวดน้อยลงนะ นี่เขาก็เพลียกินข้าวแล้วก็หลับไปแล้ว เราหลับตื่นๆอยู่นะครับ ส่วน ที่เหลือก็ นู่น มะขามก็ห้าวอยู่นะครับ มาแล้ว มากวนพี่เขาเนี่ย
เช้านี้บีบฉี่แล้วนะครับ แล้วก็ขาวผ่องอ่ะ จริงๆเขาก็เริ่มอึเองได้นะ แต่ว่า เวลาเขายองๆอึอะครับ เหมือนเขาเจ็บ เขาจะร้องแบบเสียงดังมากเลยเวลาอึ งามสีมาดูลูกดิมาเร็วไอ้เลมาดูลูก
มาดูลูกมาจำลูกได้ไหมล่ะ
จำลูกได้ไหมเล ไปละ โอ้ รถ อ๋อฉี่เองได้จริงๆด้วย เจ็บหน่อยเหรอลูกเออไม่เป็นไร เจ็บลูกพอรู้หนูเจ็บ เขาน่าจะเจ็บเวลาเบ่งนะครับ แต่เขาก็เบ่งได้อยู่นะ ฉี่โอเค ดีมากลูก หลังๆผมก็2 วันนี้ไม่ได้บีบให้เขาเพราะว่าเขาฉี่ตลอดเลยนะครับ ก็เลยพอบีบแล้วมันก็ กระจาย เทให้เขามะขามให้กินตรงโน้นนะครับ เขาไม่กินนะ เขาจะมากินในถ้วยของ ขาวผ่องในกรงก็เลยเอามาไว้ด้วยตรงนี้กินด้วยกัน มีเพื่อนกินลูก ดีนะ ผมว่าแล้วได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดิ้นอยู่ในตะกร้าเนาะ พอมาถึงที่นี่ก็โอ้โหเต็มเลย ก็ แผ่นซับหมดแล้วด้วย ผมสั่งใน Shopee ไปยังไม่มา เดี๋ยว แวะซื้อร้านเพชรช็อปที่โรงพยาบาลนี่แหละครับ เช็ดอึเช็ดอะไรเรียบร้อย ฉี่ออกมาเองด้วยมั้งเนี่ย ก็เลยไม่มีอะไรปูตอนนี้นะ เดี๋ยวรอก่อนนะลูก เดี๋ยวร้านเปิดเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ เมื่อกี้แผลก็เลยเปิดออกมานิดนึงก็ปิดทับไว้เหมือนเดิมนะครับ แผลเขาไม่ยาวนะ ประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วครึ่งประมาณนั้น อะไรขาวพองจะช่วยมะขามออกมาเหรอไม่ได้ลูก ให้อยู่ในตะกร้าไปก่อนมันจะป้อนข้าวพี่อ้วนเขา ที่เขาพยายาม ถีบผลักตะกร้าจะช่วยน้องเหรอลูก เขาพองเป็นยองยายจะช่วยน้องเหรอ โอ้ฝ่ามือพิฆาต นี่เป็นไงฝ่ามือพิฆาต โอ้ กรงเล็บกระดูกขาว เดินมาเดินมา เราก็จะเดินประมาณนี้ครับ มาเดินมา มะขามเดินเอ้ยขาวผ่องเดินมาลูก มีเด็กห้าวมีเด็กห้าว แหมตั้งแต่ถอดคอล่านี่คึกมากนะครับวิ่งไล่มะขามทั้งคืน วิ่ง